สวัสดีครับพี่น้องครับที่อยู่ทางบ้านแล้วก็ที่มานมัสการในเช้าวันนี้นะครับวันนี้วันที่สิบเก้ากุมภาพันธ์นะครับสองพันยี่สิบสาม ปีที่สิบสองครั้งที่ เจ็ดทับสองพันยี่สิบสามนะครับ เช้าวันนี้เราจะมาดูในโทษนะครับพระธรรมแมทธิวบทที่ยี่สิบ แปดนะครับเรื่องการฟื้นคืนพระชนม์ของพระเยซูคริสต์ที่เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ บางคนก็บอกว่าเราสามารถจะฟื้นให้คนฟื้นขึ้นมาได้โดยการใช้เสกคาถาหรือวิธีอะไรต่างๆก็ได้นะ แต่สิ่งเหล่านั้นก็เป็นสิ่งที่ ผีมารซาตานมาทำได้แต่ก็ฟื้นแบบ อาจจะไม่ได้ฟื้นจริงนะครับแต่พระเยซูเนี่ยเป็นผู้ที่ถูกตรึงในพระชนม์บนไม้กางเขนแล้วก็รู้ว่า พระองค์ได้ทรงฟื้นขึ้นในวันที่สามเราจะมาดูการคืนพระชนม์ ในข้อพระคัมภีร์บางข้อบางตอนนะครับที่พระคัมภีร์พูดไว้ในพระธรรม แมทธิวบทที่ยี่สิบแปดนะครับการคืนพระชนม์ ข้อที่เจ็ดบอกว่า แล้วจงรีบออกไปบอกสาวกทั้งหลายของพระองค์ว่าพระองค์ทรงเป็นขึ้นมาจากความตายแล้วและพระองค์เสด็จไปยังแคว้นกาลิลี ก่อนท่าน ก่อนพวก พวกท่านก็จะเห็นพระองค์ที่นั่น นี่แน่เราบอกกับพวกท่านแล้ว ขอบคุณพระเจ้านะครับให้เราร่วมใจอธิษฐาน สาธุการพระบิดาเจ้าเราขอบคุณพระองค์เราเช้าวันนี้เราจะมาดูเกี่ยวกับเรื่องการฟื้นพระชนม์ของพระเยซูขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะคำของพระองค์แล้วก็ สิ่งที่เราได้มานมัสการพระองค์ได้ถวายเกียรติแด่พระเจ้าผู้ใหญ่สูงสุดกว่าเรากว่าสิ่งที่อื่นทั้งปวงกว่าผีมารซาตานคือว่ากว่าพระเทพทั้งปวงเจ้าเป็นพระเจ้าผู้สูงสุดพระเจ้าผู้ทรง พระเจ้าผู้ทรงประทาน พระพระวจนะคำของพระองค์มาถึงเรานะและพระวจนะคำพระองค์ไม่ตายทรงพลานุภาพแถมจนกระทั่ง จิตวิญญาณเรากระดูกไขข้อกระดูกและเลือด และวินิจฉัยชีวิตจิตใจของเราได้ที่เราขอบคุณพระองค์เราสรรเสริญพระเจ้าขอบคุณพระองค์อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เช้าวันนี้เราจะมาดูกันเรื่องการคืนพระชนม์พระเยซูคริสต์ ในโลกนี้ก็มีการที่เราจะพิสูจน์อะไรบางอย่างเราก็มีหลักฐานอะไรมากมายนะครับแต่ว่าเรื่องของการ คืนพระชนม์พระเยซูคริสต์นี่มีหลักฐานเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์เลยร้อยเปอร์เซ็นต์หมายความว่า พิสูจน์ได้หมดเลยว่าพระองค์ทรงฟื้นขึ้นมาจากตายนะครับ แล้วก็ได้บันทึกด้วยในพระวจนะคำของพระเจ้าในพระธรรมแมทธิวนะที่พูดเอาไว้ในข้อที่เจ็ดเป็นต้นไป นะครับ เราพวกนั้นก็มาตกกระใจว่าเอ๊ะทำไม ร่างพระเยซูไม่อยู่ในอุโมงค์ถ้าเราใครเคยไปอิสราเอลก็จะเห็นว่าเป็นก้อนหินก้อนใหญ่ก็ถูกผลักออกจริงเราก็ผลักไม่ได้ใช่ไหม แต่ว่าพระเยซูคริสต์เนี่ยทรงใช้ฤทธานุภาพพระองค์ทรงฟื้นแล้วก็สามารถจะเดินทะลุกำแพงหรือว่าเปิดฝาอุโมงค์ได้โดยพลังของพระเจ้านะครับ พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ตอนนี้นั่นเองพระเจ้าไม่ตายนะครับ พระคัมภีร์ได้บอกว่าภายหลังกับวันสวาโตคือวันอาทิตย์นี้เองเช้าวันอาทิตย์นางมารีนะชาวมักดาลาได้มารีคนหนึ่งก็มาอยู่ที่อุโมงค์ใดนั้นเองแล้วก็เกิดแผ่นดินไหวอย่างรุนแรงนะครับเกิดเหตุการณ์ที่บอกถึง การที่มีเหตุการณ์อะไรที่สำคัญ ก็จะมีฟ้าสวรรค์ก็ ภูเขาไฟ แผ่นดินไหวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็มีทูตสวรรค์องค์หนึ่งขององค์ผู้เป็นเจ้านะครับลงมาจากสวรรค์แล้วก็ กลิ้ง ก้อนหินออกจากปากอุโมงค์ แล้วก็ นั่งอยู่บนหินนั้น รูปลักษณ์ของทูตนั้นก็เหมือน กับแสงฟ้าแลบนะเสื้อขาวเหมือนหิมะนะทูตสวรรค์ก็แต่งชุดขาว เป็นหิมะนะแล้วก็ลงมาจากสวรรค์แล้วก็มากลิ้ง กำแพงหินนั้นออกนะครับ พวกยามที่เฝ้าอยู่ก็กลัวทูตสวรรค์องค์นั้นก็จนตัวสั่นนะครับแล้วก็เป็นเหมือนกับคนตายทูตสวรรค์นั้นก็มากล่าวกับ ผู้หญิงเหล่านั้นว่าอย่ากลัวเลย เรารู้อยู่แล้วว่าพวกท่านจะมา หาพระเยซูที่ถูกตรึงกางเขนแสดงว่าผู้ผู้หญิงเนี่ยก็เป็นผู้ที่ทำไมครับ คอยอยู่ตอนไม้กางเขนน่ะผู้ผู้นี้ก็มายืนลมล้อมดูพระเยซูสุกตรึงใช่ไหมพอพระเยซูตรึงปุ๊บเนี่ยทหารก็แทงสีข้างพระองค์พระองค์ก็สิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนก็ทหารก็ เอาศพพระศพลงมาพวกผู้หญิงพวก ที่ทหารที่อยู่ที่นั่นก็มองเห็นรูปพระเยซูที่ที่ลงมาข้างล่าง พวกเขาก็พาศพพระเยซูพระศพพระเยซูไปไว้ในอุโมงค์ไปขังไปไม่ไปขังเอาไปเก็บเอาไว้ แล้วแล้วก็เอาก้อนหินทับเอาไว้ แต่ว่าทูตสวรรค์ก็มาเปิดหินนั้นออกนะครับในคืนวันนั้นแล้วก็กล่าวกับหญิงนั้นว่าอย่าเช้าวันนั้นว่าอย่ากลัวเลยนะครับเรารู้อยู่แล้วว่าพระเยซูนั้นถูกตรึงที่กางเขนหมายความว่ายังไงครับ ทูตสวรรค์นั้นรู้เรื่องพระเยซูพระเจ้าทรงส่งทูตสวรรค์มาปกป้องและรู้เรื่องทุกอย่างนะครับพระองค์ไม่ได้อยู่ที่นี่เพราะพระองค์ทรงเป็นขึ้นแล้วตามที่พระองค์ดำรัสไว้จะมาดูที่ ที่ซึ่งเขาวางพระองค์ไว้ที่นั่นคือหญิงพวกหญิงนั้นก็จะมามาอะไรครับอาจจะมาชโลมพระศพอ่ะคนตายก็เอาของหอมเครื่องหอมมาแล้วก็มาดูว่าพระศพพระองค์ที่ถูกตรึงบนไม้กางเขนนั้นเป็นอย่างไร แต่ว่าศพพระศพก็ไม่มีแล้วเพราะว่าทหารทูตสวรรค์มากลิ้งแล้วก็พระองค์ก็ทรงฟื้นแล้วก็เดินออกมาจากอุโมงค์นั้นแล้วนะครับ หลักฐานหลายอย่างที่พิสูจน์ได้เห็นว่าพระองค์ไม่ได้อยู่ที่นั่นนะครับแล้วก็จงรีบไปบอกสาวกทั้งหลายของพระองค์ว่าพระองค์ทรงเป็นขึ้นมาจากตายแล้วและพระองค์ทรงเสด็จไปยังแคว้นกาลิลีก่อนท่านพวกท่านจะเห็นพระองค์ที่นั่นดังนั้นพระองค์ก็เสด็จฟื้นที่ เยรูซาเล็มแล้วพระองค์ก็ไปที่แคว้นกาลิลีแล้วทูตสวรรค์ก็บอกว่าจะไปพบพระองค์ที่นั่นพระองค์ได้เดินไปที่นั่นแล้วพระองค์พระองค์ฟื้นขึ้นมาแล้ว ช่วงช่วงที่เป็นอีสเตอร์อีสเตอร์คือการฟื้นคืนพระชนม์พระเยซูคริสต์นะช่วงประมาณ เมษาเนี่ยนะครับเมษามีนาเมษาเนี่ยประมาณอาทิตย์ที่สองใช่ไหมอาทิตย์แรกใช่ไหมครับเป็นวันอีสเตอร์เราจะเฉลิมฉลองพระองค์นะที่พระองค์ทรงฟื้นขึ้นมาจากตายเพราะฉะนั้นพระองค์ไม่ตายนะครับพระองค์นั้น ศาสดาใดที่ยังมีชีวิตอยู่ตอนนี้มีศาสดาใดบ้าง ปรากฏว่าไม่มีใครตอบเพราะว่าตายหมดแล้วนะคนที่ตอบได้ก็คือพระเยซูคริสต์ยังทรงพระชนอยู่เอเมนแล้วพระองค์ไปไหนพระองค์ไปอยู่บนไปเตรียมที่ไว้กับเรานะครับพระองค์จะเสด็จกลับมารับเราไปอยู่กับพระองค์ในวันสุดท้าย นะซึ่งเกิดกลียุคอะไรต่างๆนะครับนี่ก็เป็นยุคหนึ่งยุคสุดท้ายนั้นเพราะเพราะคริสเตียนเราก็จะมีความหวังเราจะพบพระองค์อีกพระองค์จะมารับเราอีกนะครับ เพราะฉะนั้นเราเราจะมีชีวิตชีวาไง เราไม่ต้องไปทนทุกข์เราไม่ต้องนะแม้ความทุกข์โศกเศร้าอะไรต่างๆไม่มีแล้วนะพระองค์จะทรงเช็ดน้ำตาให้กับเรานะครับพระองค์ทรงเสด็จขึ้นไปแคว้นกาลิลีก่อนพวกท่านแล้วพวกท่านจะได้เห็นพระองค์ที่นั่นแสดงว่าเป็นความ ต้องการของพวกเหล่านางมารีเขาเป็นแม่แล้วก็พวกนางที่ตามพระแม่ไปเนี่ยนะครับไป ดูพระศพของพระองค์ก็ เห็นทูตสวรรค์แต่บอกว่าอย่ากลัวเลยเพราะว่าบางคนอาจจะบอกว่าอุ้ยผีหรือเปล่าหรือว่าทำไมพระองค์ไปได้ยังไงก็ตกกระจายใช่ไหมถ้าเราไปเห็นคนที่ตายไปแล้วแล้วฟื้นขึ้นมาเราจะตกกระจายไหมเราก็ต้องตกกระจายใช่ไหมครับก็แบบตะดึงแต่พระเจ้า ทูตสวรรค์บอกว่าอย่ากลัวเลยเรารู้แล้วว่าพวกท่านจะมาหาพระเยซูที่ถูกตรึงกางเขน นะแสดงว่าพระเจ้ามีแผนการไหม เจ้ามีแผนการอยู่แล้วนะว่าพระเยซูจะต้องถูกตรึงในวันที่สามพระองค์ทรงทรงฟื้นและพระองค์จะทรงออกไปที่แคว้นกาลิลีนะครับแล้วก็บอกอย่ากลัวเลยไม่ใช่ผีนะถ้าเราแปลต่อก็คือไม่ใช่ผีไม่ใช่สิ่งหลอกลวงเป็นสิ่งที่แท้จริงเพราะไม่มี ร่างพระศพพระเยซูที่นั่นนะครับหญิงเหล่านั้นก็รีบออกมาจากอุโมงค์ก็ด้วยความอะไร กลัวด้วยแล้วก็มีความยินดีในความหนึ่งก็กลัวนะอีกความหนึ่งก็ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจที่พระองค์ไม่ได้ตายนะเหมือนที่เขาเห็นด้วยตาบนไม้กางเขนอันนั้นนะครับ แล้วหญิงคนนั้นก็รีบออกไปจากอุโมงค์ด้วยความกลัวและความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ความกลัวความยินดีอยู่ด้วยกันได้ไหม ก็ก็เป็นตัวอย่างนะกลัวกลัวว่าใช่หรือเปล่าแต่ความยินดีก็เออพระองค์ทรงฟื้นแล้วนะ นะครับแต่ทูตสวรรค์ว่าอย่ากลัวเลยแล้วก็วิ่งออกไป หาสาวกของพระองค์นะครับ นี่แน่พระเยซูทรง พบพวกเขาและตรัสทักทายกับหญิงเหล่านั้นแล้วก็ถอดพระบาท และ กราบนมัสการพระองค์เห็นไหมครับ พระเยซูทรงพบพวกเขาแล้วก็ตรัสทักทาย ไปพบพระเยซูที่แคว้นกาลิลีใช่ไหมแล้วก็พระเยซูก็ทักทายด้วย ทักทายพวกหญิงเหล่านั้นนะครับแล้วก็ ผู้หญิงเหล่านั้นก็คือผู้หญิงเหล่านี้ก็มาบริการน่ะอาจารย์อาจารย์ก็มาถอดรองเท้าให้แล้วก็มาดู ประพบพระองค์พระองค์จึงตรัสกับพวกเขาว่าอย่ากลัวเลย จงไปบอกพี่น้องของเราให้ไปยังแคว้นกาลิลีเราจะได้พบ จะได้พบเราที่นั่นแสดงว่าพระเยซูพอออกจากแม่อุโมงค์แล้วเนี่ยก็ไปไปพบกับนางนางผู้หญิงนางแม่มารีแล้วก็ผู้หญิงที่ติดตามไป แล้วก็ไปถอดฉลอง พระบาทนะครับรองเท้าแล้วก็พระเยซูก็บอกว่าไงครับ จง อย่ากลัวพระเยซูก็จะบอกอย่ากลัวใช่ไหม เจ้าสวรรค์ก็บอกอย่ากลัวเราไม่ใช่ผีเราเป็นผู้ที่ฟื้นขึ้นมานะครับจงรีบไปบอกพี่น้อง ของเราให้ไปยังแคว้นกาลิลีและเราจะได้พบเราที่นั่น นี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นคำสัญญาที่พระเจ้าจะให้กับคนเหล่านั้นและคนเหล่านั้นก็จะเป็นรอคอยพระองค์นะผู้รอคอยก็คือเราผู้รอคอยพระองค์จะได้พบพระองค์อีกนะในเมื่อพระองค์ทรงฟื้นขึ้นมานะครับ หญิงเหล่านั้นก็ไปนี่แน่นะก็ท่ามกลางคนแล้วเข้าไปในเมืองนะแล้วก็เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นให้กับพวกเหล่าปุโรหิตฟังนะพวกปุโรหิตก็เป็นพวกธรรมจารย์พวกที่เป็นอาจารย์เนี่ยพวกผู้หญิงนี้ก็ไปเล่าให้ฟังนะและเมื่อพวกหัวหน้าปุโรหิตนะก็ประชุมแล้วก็ปรึกษากับพวกผู้ใหญ่แล้วก็จึงทำไมครับก็แจกเงินก้อนใหญ่กับพวกทหารและสั่งว่านะพวกเจ้าต้องพูดว่าพวกสาวกของเขามาลักขโมยพระศพออกไปตลอดกลางคืนเห็นไหม แสดงว่า แม้ว่าพระเยซูเป็นจริงมาพวกนี้ยังใส่ความพระองค์อีกใช่ไหมพวกทหารพวกนี้เอาพวกพวกฟาริสีไม่ชอบพระเยซูมันก็กลั่นแกล้งทุกทางเลยพระเยซูฟื้นขึ้นมามันก็ไม่เชื่อมันก็บอกเอาเงินเอาไปเออบอกแล้วอย่าบอกอย่าอย่าบอกว่าฟื้นนะอย่าบอกว่าฟื้นนะอย่าบอกว่าเป็นขึ้นมานะ แสดงว่าเป็นพวกที่ต่อต้านพระเยซูคริสต์จริงๆเลยนะครับ ในขณะที่เรากำลังหลับอยู่ให้บอกว่าเนี่ยมีมาขโมยพวกนี้สาวกมาขโมยไปขโมยพระศพไปนะครับถ้าเรื่องเหล่านี้พูดถึงเจ้าเมืองและเราจะพูด เราจะพูดนะ แก้ตัว ให้พวกเจ้าพ้นโทษ แสดงว่าอะไรครับ เพราะว่าถ้าพระเยซูไม่มีร่างพระศพพระเยซูเขาทหารที่เฝ้าเนี่ยก็จะต้องถูกลงโทษเพราะว่าอ้าวทำไมเฝ้าอยู่แล้วศพหายไปไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ศพไม่ได้หายไปไหนนะเพราะพระเยซูทรงฟื้นขึ้นมาจริง ก็ให้ไปเอาเงินไปบอกว่าอย่าบอกว่าพระเยซูอย่าบอกพระเยซูฟื้นบอกว่ามีคนขโมย เจ้าจะได้ไม่ต้องถูกทำไม่ต้องไม่ต้องมีความผิดอันนี้เป็นการบิดเบือนแล้วนะพวกอาจารย์นี่ก็โกหกเก่งใช่ไหมธรรมอาจารย์พวกฟาริสีพวกนี้นะครับ เมื่อทหาร รับเงินแล้วก็ทำตามคำแนะนำแล้วก็เล่าเรื่องนี้กันในหมู่พวกเขาจนถึงทุกวันนี้ว่าพระเยซูไม่ได้ฟื้นไม่ได้ฟื้นไม่ได้ฟื้นเห็นไหม บางคนไม่เชื่อโอ้มีคนขโมย ไปพระศพพระเยซูไป นะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ฟาริสีก็พยายามบิดเบือนความจริงนะครับว่าพระเยซูไม่ได้ฟื้นแต่จริงหลักฐานมีแท้จริงเลยว่าพระเยซูทรงฟื้นขึ้นมาพระองค์ทรงเป็นขึ้นแล้วและพระองค์ทรงจะเสด็จกลับมารับเราอีกนะครับ เมื่อสาวสิบเอ็ดคนนั้นออกไปยังแคว้นกาลิลีก็ถึงภูเขาที่พระเยซูทรงกำหนดไว้ที่แคว้นกาลิลีก็เป็นภูเขานะ ก็ไปพบกับพวกสาวกที่นั่น แล้วก็ได้เห็นพระองค์ที่นั่นเขาทั้งหลายก็กราบนมัสการนะแต่บางคนก็ยังสงสัยอยู่ใช่ไหมบางคนก็ยังกลัวว่าใช่หรือเปล่าใช่พระเยซูหรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วก็สงสัยอยู่แต่ว่าทหารเนี่ยก็ พวกภาษาวกสิบเอ็ดคนเนี่ยก็ไม่ใช่สาวกพวกสาวก สิบเอ็ดคนก็ไปยังแคว้นกาลิลีเนี่ยก็ได้ไปพบพระเยซูแล้วก็เห็นว่าพระเยซูอยู่ที่นั่นจริงๆตามที่พระเยซูบอก นะครับ แล้วก็เห็นพระองค์แล้วจึงกราบนมัสการนะแล้วผมก็สงสัยพระเยซูจึงเสด็จออกมา ก็ตรัสกับพวกเขาว่าตรัสกับพวกสาวกว่า สิทธิอำนาจทั้งหลายในสวรรค์ ก็ดีบนแผ่นโลกก็ดีจงมอบไว้กับเราแล้ว แสดงว่าอะไร ในสวรรค์พระเจ้าก็มีอำนาจบนโลกพระเจ้าก็มีอำนาจใช่ไหมพระเจ้าก็มีอำนาจทั้งบนโลกและในสวรรค์พระเจ้าก็ใช้สิทธิอำนาจบนโลกนี้เนี่ยเมื่อพระองค์ทรงฟื้นขึ้นมาก็ใช้สิทธิอำนาจของการเอาชนะบาปพิมารไซตานที่ทำเพราะฉะนั้นพวกเราถูกล้างบาปแล้วเพราะฉะนั้นเราจะเป็นคนใหม่ชีวิตใหม่ ที่เหมือนพระองค์ที่ทรงฟื้นขึ้นมานะชีวิตใหม่เราก็จะต้องต้องฝึกฝังไปนี่แหละจะเป็นสิ่งใหม่ๆ ก็สิทธิอำนาจทั้งหลายในสวรรค์ก็ดีบนแผ่นโลกก็ดีก็ทรงมอบไว้กับเขาและในข้อที่สิบแปด สิบแปดบอกว่า พระเจ้าทรงถือฤทธานุภาพนะอยู่บนสวรรค์และบนโลกนี้เราผู้ที่เชื่อพระเจ้าเราก็ได้รับ ฤทธานุภาพจากพระองค์ด้วยเหมือนกันเช่นการถ้าเรามีความเชื่อเรื่องการรักษาโรคการ การอธิษฐานมีพลังให้กับพี่น้องที่เราอธิษฐานเผื่อนั่นคือสิทธิอำนาจที่พระเจ้าให้เรา เราก็สิ่งเหล่านั้นก็จะเป็นจริงได้นะครับ แล้วก็ได้เป็นโรคก็ฝึกซ้อมไว้กับเราแล้วเพราะฉะนั้นท่านหลายจงออกไปนะและนำชนทุกชาติมาเป็นสาวกของเราใช่ไหมมัทธิวบทที่ยี่สิบแปดข้อที่สิบเก้าเพราะฉะนั้น ท่านทั้งหลายจงเมื่อเรามีสิทธิอำนาจเราก็ต้องออกไป สั่งสอนชนทุกชาติและให้รับบัพติศมาในนามของเราใช่ไหมและเราเป็นสาวกพระเยซูคริสต์เราก็ต้องออกไปสั่งสอนออกไปประกาศนะออกไปทำพัฒนาการก่อนของพระเจ้า เพราะฉะนั้นเรื่องการฟื้นคืนคืนพระชนของพระเยซูคริสต์นี่เป็นเรื่องที่มีความหมายแล้วก็เป็นจริงในชีวิตเราเพราะฉะนั้นเราชีวิตเราก็ถูกสร้างขึ้นมาใหม่โดยพระองค์เราเชื่อพระเจ้าเราก็ถูกฝังไว้กับเอาตัวเก่าฝังไว้ชีวิตเราก็เป็นชีวิตใหม่นะครับโดยความเชื่อ แล้วก็ถ้าเรารับบัพติศมาด้วยเราก็ฝังไว้กับพระองค์แล้วเราก็ฟื้นขึ้นมาจากน้ำใช่ไหมเหมือนยอห์นให้บัพติศมาพระเยซูคริสต์นะครับ นั่นก็เป็นความหวังของเราเพราะฉะนั้นฤทธานุภาพที่พระเจ้าให้กับเราเราก็สามารถจะใช้ฤทธานุภาพได้ในคำอธิษฐานในคำ อธิษฐานเผื่อในการวางมือในการโดยความเชื่อของเรานี่ก็เป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงมอบให้กับเราแล้วนะครับเพราะฉะนั้นและอีกประการหนึ่งเราจะต้องออกไปสั่งสอนชนทุกชาติให้รับบัพติศมานะในพระนามพระบิดาพระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์ในที่พูดถึงตรีเอกานุภาพแล้วนะ เราจะต้องออกไป รับบัพติศมาพวกเขาในนามพระบิดาพระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับและสอนเขาให้ถือสิ่งสารพัดที่เราสั่งให้พวกเจ้านี่แหละเราอยู่กับท่านตลอดไปเสมอไปจนถึง จะสิ้นยุคแสดงว่าพระเจ้าก็ยังอยู่กับเราอยู่จนถึงยุคสุดท้าย ไม่ใช่ว่าพระเจ้าให้เราเชื่อพระเจ้าแล้วพระเจ้าทิ้งเรางั้นไม่ใช่นะพระเจ้ายังอยู่กับเราพระเจ้ายังให้เรามี ชีวิตใหม่นะพระเจ้ายังช่วยคอยชี้ทางเรานะเพราะฉะนั้นถ้าเรามาเชื่อพระเจ้าเนี่ยเราจะได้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 โบนัสหรือได้อะไรหลายๆอย่างเลยนะได้พระคุณได้การทรงนำทางได้ฤทธานุภาพได้สิทธิอำนาจที่พระเจ้าให้กับเราเหมือนกับพระบิดาได้ให้กับพระเยซูคริสต์แล้วก็ได้พูดไปว่า พระมหาบัญชาของพระองค์ก็คือให้เราออกไปสั่งสอนชนทุกชาติให้เป็นสาวกของเราสาวกพระเยซูคริสต์ก็คือผู้ที่เชื่อแล้วก็ติดตามพระองค์ที่เราได้อบรมไปแล้วว่า พระเจ้าได้สอนให้เราเชื่อพระองค์อย่างไรนะจงรับบัพติศมาพวกเขาในพระนามพระบิดาพระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์สามพระภาคหนึ่งพระเจ้าคือพระบิดาพระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับ เพราะฉะนั้นการฟื้นคืนพระชนในเช้าวันนี้ก็จะมีความหมายมากมายนะเป็นสิ่งที่บอกเรานะพระธรรมยอห์นบทที่สิบเก้าก็ยัง พูดไว้ข้อที่สามสิบสี่บอกว่าอะไรครับ เมื่อทหารคนหนึ่งนะเอาทวนแทงสีข้างของพระองค์เขาเอาทวน ทิ่มเข้าไปพระองค์อยู่ไม้กางเขนมันก็แทงจนเลือดออก หมดเลยและโลหิตนะก็ไหลออกมาทันทีนั้นดังนั้นเขาก็ทุกคนก็เห็นได้เป็นพยานนะคำพยานของเขาก็เป็นความจริงและเขาก็พูดด้วยความจริงว่าพวกท่านจะได้เชื่อนะครับว่าพระองค์ทรงตายบนไม้กางเขนจริงๆนะถูกแทงสีข้าง นะครับ แมทธิวบทที่ยี่สิบเจ็ดข้อที่หกสิบสองบอกว่าไงครับ วันรุ่งขึ้นนะคือวันวันจัดเตรียมนะพวกหัวหน้าปุโรหิตและพวกฟาริสีก็พากัน ไปหาปีลาตเรียกท่านว่า ท่านเจ้าเมืองนะ ขอรับเราจำได้ว่าเมื่อ คนล่อลวงนั้นมีชีวิตอยู่เขาบอกว่า ล่วงไปแล้วสามวันเขาจะเป็นขึ้นมาใหม่แสดงว่าเขาบอกว่าพระเยซูเป็นคนที่พูดพูดล่อลวงอ่ะพูดไม่จริงอ่ะแต่ไปบอกกับ ทหารปีลาตให้มาจับเพราะฉะนั้น นะพระพุทธบัญชาสิ่งที่อุโมงค์ยังแข็งแรงจนถึงวันที่สามบอกวันที่สามพระองค์จะฟื้นขึ้นมาพระองค์ก็รู้แล้วในอนาคตพระองค์เป็นผู้ที่ผู้พยากรณ์พูดไว้ว่าพระองค์จะฟื้น เพราะฉะนั้นวันที่สามพระองค์ก็ฟื้นขึ้นมาจริงๆแต่พวกเนี้ยพยายามบอกว่าพระองค์เนี่ยพูดผิดพูดโกหกรู้ได้ไงเราเป็นเขาเป็นขึ้นมาจากตายจริงตายเอ่อเขาเป็นขึ้นมาจากความตาย แล้วและการหลอกลวงครั้งนี้จะร้ายแรงยิ่งกว่าครั้งก่อนที่อีกนะครับว่าไงหลอกลวงหลอกลวงว่าเราจะฟื้นขึ้นมาเราจะฟื้นจากตาย พวกฟาริสีก็ไม่เชื่อก็ไปไปไปบอกพวกเอ่อเหล่าพวกนั้นก็บอกว่าทหารบอกว่าเนี่ยเนี่ยคนเนี้ยพูดไม่จริง นะอุโมงค์ และ ทั้งที่อุโมงค์แน่นหนาเนี่ยพระองค์จะถูกตรึงได้อย่างไรเอ้พระองค์จะออกมาได้อย่างไรอะไรต่างๆแบบนี้นะครับ นี่ก็เป็นสิ่งที่ พระเจ้าพระเจ้าได้บอกเรานะถึงการฟื้นพระชนม์พระเยซูคริสต์นอกจากในพระธรรมยอห์นนะก็ยังพูดไว้อีกใช่ไหมครับพระธรรมยอห์น พูดว่าไงครับ ข้อบทที่ยี่สิบข้อที่สองสามนะครับ พวกเขาจึงวิ่งไปหาซิโมนเปโตรแล้วก็คนหนึ่งพระเยซูทรง รักนั้นและพูดกับเขาว่า นะ เขาเอาองค์พระเยซูคริสต์ออกไปจากอุโมงค์แล้วและเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะเอาพระศพไปไว้ที่ไหน เปโตรจึงออกไปที่อุโมงค์กับสาวก คนนั้นและเขาก็วิ่งไป ทั้งสองคนเหล่าสาวกคนนั้นก็วิ่งเร็วกว่าเปโตรจึงมาถึงอุโมงค์ก่อน เขาก็ ก็ลองมองดูเฝ้าดูเห็น ผ้าป่านยังวางอยู่หมายความว่าไงครับ ผ้าที่ป่านที่วางอยู่ข้างๆพระศพพระองค์เนี่ย ยังวางอยู่เรียบร้อยหมายความว่าไง เรียบร้อยหมายความว่า กษัตริย์เวลาเขาเขาเขาเสวยอ่ะเขาจะวางผ้าไว้ ถ้าผ้ายังยังวางอยู่นั้นก็ยังยังเก็บสำรับไม่ได้งานยังไม่เสร็จ แล้วพอในการพระเยซูก็บอกว่างานพระองค์ยังไม่เสร็จเพราะฉะนั้นผ้าก็ยังวางอยู่ผ้าที่อยู่ข้างๆพระศพพระพระเยซูคริสต์ งานพระองค์ยังไม่เสร็จคืออะไรพระองค์ไปบนสวรรค์ไปเตรียมที่กับเราใช่ไหมงานพระองค์ไม่เสร็จคือพระองค์จะเสด็จกลับมาอีกในอนาคตตามคำพยากรณ์ของพระองค์นี่คืองานยังไม่เสร็จ นะครับซิโมนเปโตรก็มารู้ภาย มา ตามมาภายหลังจึงเข้าไปในอุโมงค์นั้น นะส่วน ผ้าพันพระเศียรของพระองค์ก็ไม่ได้วางอยู่กับผ้าอื่นๆแต่วางไว้ต่างหากแสดงว่า เวลาพระองค์ถูกตรึงก็มีผ้าใช่ไหมแล้วพระองค์ก็พอพระองค์ฟื้นพระองค์ผ้าเนี่ยก็ยังวางอยู่เรียบร้อย นะแสดงว่างานยังไม่เสร็จนะ แต่ขณะนี้นะเขาก็ยังไม่เข้าใจข้อพระคัมภีร์ที่เขียนว่าพระองค์จะต้องเป็นขึ้นมาจากตายก็คือบางคนก็ยังไม่เชื่อนะก็ยังว่าเอ๊ะพระองค์ฟื้นขึ้นมาได้อย่างไร อะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วพวกเขาทั้งสองก็กลับไปยังบ้านเมืองของตนก็ยังมีความสงสัยอยู่ว่า เออมีจริงหรือเปล่าพระองค์ฟื้นขึ้นมาอะไรต่างๆนะที่บันทึกไว้พระธรรมยอห์น แต่จริงๆแล้วข้อบันทึกอันนี้เป็นจริงนะครับ ว่าพระองค์ทรงฟื้นจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นการที่พระองค์ทรงฟื้นขึ้นมานั้นการคืนพระชนม์พระองค์นั้นเป็นการที่ มีความหมายกับผู้ที่เชื่อในพระองค์ก็คือพวกเราที่เป็นผู้ที่เชื่อก็คือเป็นคริสเตียนที่เชื่อในพระองค์ นะแล้วก็ การฟื้นคืนพระองค์ฟื้นคืนพระชนม์ของพระองค์นั้นก็เป็นข่าวประเสริฐที่ข้าพเจ้าได้ประกาศแก่ท่านทั้งหลาย นี่พูดถึงในพระธรรม ที่บอกว่าข่าวเหล่านี้เป็นข่าวประเสริฐนะที่พระองค์จะทรงฟื้นขึ้นมาจากตายจริงๆนะครับ แล้วพวกท่านก็ได้รับความรอดโดยข่าวประเสริฐนั้นและพวกที่ท่านยึดมั่นใน คำที่พระเจ้าประกาศนั้นนอกเหนือจากอะไรครับ นอกจากว่าท่านเนี่ยเป็นคน ท่านเชื่อแบบไร้ ผลนั่นคือท่านก็จะไม่ไม่เข้าใจถึงการฟื้นคืนพระชนของพระองค์ดังนั้น ศาสนศาสตร์หรือวิทยาศาสตร์ต่างๆได้ บ่งบอกว่าพระองค์ทรงฟื้นขึ้นมาจริงๆนะครับพระศพพระองค์ไม่ได้อยู่ในอุโมงค์นั้นแล้ว แล้วก็พระองค์ก็ไปปรากฏกับเหล่าสาวกด้วย แล้วเหล่าสาวกก็งงก็ตกใจแล้วก็มาแตะแตะต้องพระพระองค์พระองค์ก็เป็นมีเนื้อหนังเหมือนเป็นกายใหม่นะครับมีเป็นชีวิตใหม่ เพราะฉะนั้นเช้าวันนี้ถ้าเราได้ เชื่อวางใจในพระเจ้าเราก็จะได้รับชีวิตใหม่กับพระองค์นะถ้าพระองค์ไม่ฟื้นเราก็ ต้องตายตลอดชีวิตตลอดนิรันดร์กาลแต่พระองค์ทรงฟื้นเราก็จะได้มีชีวิตอยู่กับพระองค์นะครับ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับในเช้าวันนี้ที่เราได้มีโอกาสแบ่งปันแล้วก็ถ้าท่านได้ยินได้ฟังท่านสามารถจะไปผูกพันกับคริสตจักรแล้วก็ได้เห็นถึงการอัศจรรย์อันยิ่งใหญ่ของพระองค์นะครับที่พระองค์ได้ทรง มี มีอะไรนะฤทธานุภาพที่พระองค์ทรงฟื้นขึ้นมาจากตายซึ่งเป็นเรื่องที่ชาวโลกไม่ได้พูดถึงชาวโลกอาจจะพูดเรื่องคนตายฟื้นแต่ไม่แน่ไม่เคยมีแพร่หลายว่า ฟื้นขึ้นมาแล้วเป็นยังไงตายต่อหรือเปล่าหรืออะไรอย่างนี้นะครับแต่พระเยซูคริสต์ที่ทรงฟื้นขึ้นมาแล้วพระองค์ทรงเสด็จขึ้นสู่สวรรค์เพื่อไปเตรียมที่กับเราและในวันที่สามพระองค์จะเสด็จกลับมาอีกนะครับ เมื่อมารับเราอ่ะในวันยุคสุดท้ายพระองค์จะเสด็จกลับมาอีกเพื่อมารับกับเรานะครับ ในวันนี้เราขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะคำของพระองค์ที่ให้เราได้ มีชีวิตใหม่นะมีการทรงฟื้นเหมือนกับเราได้ฟื้นขึ้นมาใหม่กับพระองค์แล้วก็ต้อนรับ พระองค์แล้วก็ได้มีชีวิตอยู่ในบั้นปลายในยุคสุดท้ายเมื่อพระองค์จะเสด็จมารับเรา นะครับขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะตอนนี้แล้วก็ให้เราจะต้องทำงานให้กับพระองค์ก็คือออกไปสั่งสอนชนทุกชาติให้รับบัพติศมาในพระนามพระบิดาพระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นสามพระภาคหนึ่งพระเจ้า ก็ขอบคุณพระองค์นะครับขอบคุณพระเจ้า ให้เรารู้จักอธิษฐานนะครับขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะคำของพระเจ้าในเช้าวันนี้ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับการที่มีพระคัมภีร์ได้บันทึกถึงการฟื้นคืนพระชนของพระองค์แล้วก็ได้ปรากฏกับเหล่าสาวกเหล่านาง หญิงมาหญิงมาหญิงมาลีนะครับแม้แต่ บรรดาผู้ที่ติดตามนะแล้วก็ทหารก็ตะลึงแล้วก็กลัวแต่พระสวรรค์บอกว่าไม่กลัวเราเชื่อว่าการฟื้นคืนพระชนนั้นเป็นเรื่องที่เป็นฤทธานุภาพของพระเจ้าไม่ใช่เป็นเรื่องอันอัศจรรย์ที่มนุษย์ทำขึ้นแต่เป็นการอัศจรรย์ที่พระเจ้าได้ทำขึ้นและเราจะมีความเชื่อในพระองค์แล้วก็ให้พระองค์นั้นเป็นใหญ่เป็นชีวิตของเราแล้วก็เป็น สิ่งที่พระองค์ทรง ให้เรานั้นได้ พอดพ้นจากความผิดบาปเป็นฤทธานุภาพทั้งในสวรรค์อย่างไรในบนโลกก็เป็นอย่างนั้น เราก็เพราะฉะนั้นเราผู้ที่เชื่อเราก็จะออกไปสั่งสอนชนทุกชาติให้รับบัพติศมาในพระนามพระบิดาบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์สืบสืบไปเป็นนิจขอบคุณพระองค์สรรเสริญพระเจ้าอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนอาเมนนะครับ อาเมน อาเราจะถวายสักเพลงหนึ่งไหม ถวายสักหนึ่งเพลง ถวายสักหนึ่งเพลง